ฉันไม่ชอบฟิลเตอร์นี่ เย้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาไลฟ์แกะของขวัญ จากคอนเสิร์ต พันไม่ได้มาไลฟ์นานมากเลยอะ คือ จริงๆอะมันมีของบางส่วนที่พันแกะไปแล้ว แล้วก็พวก Pop Mart ที่เป็นสุ่มมาอะไรเงี้ย น้องพายแอบเอาไปแกะแล้ว ซึ่ง สำหรับช่อดอกไม้ทุกช่อนะคะ ที่ทุกคนให้ขอบคุณมากๆเลย พันก็เอาไปเก็บไว้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้เห็นของที่ตัวเองให้นะตอนนี้ฉันเอาไปเก็บแล้วจ้ะ มาเริ่ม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 คุณแม่ ไม่อ่อม นี่เริ่ม นี่อะไรอ่ะ อู้ อะไรอ่ะ Punch Tea Blend อุ้ยเป็นชาเหรอ อุ้ยรสมาก รสคือทุกพันนะชอบกินชามาก เพราะว่าแบบพันเป็นคนที่ติดคาเฟอีนที่สุด คือตอนนี้รู้ตัวเองแล้วว่าแบบติดคาเฟอีนมากๆ เพราะถ้าวันไหนไม่ได้กินกาแฟหรือไม่ได้กินชา คือฉันไม่สามารถทำงานได้อีกแล้ว <laughs> มาต่อกันนะ นี่กล่องนี้ ชึบแกะเลยเย่ แล้วก็จดหมายทุกใบนะคะพันอ่านนะจ๊ะพวกเธอ ขอบคุณมากที่แบบว่าตั้งใจเขียนมาให้ อ๋ออันนี้เป็นแป๊บนึง อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แก้วเหรอ นี่ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แกมันคือแก้วขอบคุณนะคะ มันใช้ยังไง มันมีแบบ เหมาะกับการกินกาแฟตอนเช้ามาก แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้ต้มชาปะ ใช่ปะ อันนี้ใช้ไงอ่ะ ไม่ใช่ปะ แต่ หรืออ๋อมันมี อ๋อ มันคือเซตที่ใส่ชาก็คือเอาใบชาลงไปแล้วก็อุ้ยรสมาก ฉันจะทำกินเลยจบ รสมากขอบคุณนะคะ นี่ Punch for Eve <laughs> Energy ที่ไม่เคยอ่อมของเบบีเองค่ะ รุด ได้ เจอแน่พันกินชา เย้ โอ๊ย Next one ชึบ อู้ อ๋ออันนี้ของขวัญช่าง หวังว่าบิจะชอบของขวัญชิ้นนี้นะ เราตั้งใจเลือกมากและคิดว่าเสื้อตัวนี้อุ้ยเป็นเสื้อเหรอแต่กำลังใจให้พันเสมอเป็นตัวของพันได้เต็มที่เลยนะเราจะคอย support ต่อไปเลยขอบคุณค่ะ มาอุ้ยอะไรอะมันเป็นเสื้อคือพอเป็นเสื้อผ้าแล้วตื่นเต้นนะเอาตรงๆปะ น่ารักมากมีอันนี้ให้ด้วย อ้าย กรีดหรอ ฉันตื่นเต้นกับเสื้อผ้าพวกเธอว้าย เลิศมาก เลิศอ่ะเธอเจอฉันใส่แน่นอนขอบคุณนะคะอุ้ยเสื้อนี้เป็นพันมากเลิศ อุ้ยฉันน่าจะแกะก่อนไปทะเลฉันจะได้เอาอันนี้ไปทะเลด้วย เลิศ แกมันเทสดี มาอันนี้คือพอนช์มีหน่อไม้ด้วยโอ๊ยเจ็บ ทำไมดอกไม้แบบเนี้ยเราถึงเอาไปต้มเป็นชาไม่ได้อะ แบบอยากรู้อะอยากรู้จริงเพราะว่าแบบชาอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ ดอกไม้ใช่ปะ แล้วมันแบบ ทำไมเราถึงเอาดอกไม้แห้งไปต้มเป็นชาไม่ได้อะ you know พี่โค้กอันยองฮาเซโย แป๊บนึงฉันแกะนี้ไม่ได้อะ มาเริ่ม อุ๊ย อ๋อ ไฮพี่พันธุ์20แล้วแต่ก็เป็นเบบีอยู่ดี แกเห็นรูปที่ฉันลงบ้างปะฉันไม่เบบีแล้วเธอเห็นรูปที่ฉันลงบ้างไหม รูปที่ฉันลงอ่ะฉันอายุ20แล้วพวกแกทำใจซะเถอะ ไม่มีรอยยิ้มไหนสดใส กว่ารอยยิ้มในกระจกอีกแล้วไม่ จีบเก่งนะเนี่ยฟอไอเนี่ย อะไรอ่ะอุ้ยน่ารักมากอุ้ยมีอาหารด้วยหูยเหมาะกับพันมากอะเอาตรงปะ โคตรพันเลยมีอาหาร อุ้ยน่ารักมากอะ I love อะ พรุ่งนี้ทำอะไรวะ อ๋อพรุ่งนี้ไปริม แกฉันจะใส่เสื้อตัวนี้ไปน่ารักมากขอบคุณนะคะเลิศ เลิศอะ มาต่อ เอ้ย คาปิบาร่า คาปิบาร่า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  อุ้ยน่ารักมากแกเธอฉันเห็นคาปิบาร่าอันหนึ่งที่มันมีขี้มูกอะที่แบบเราดึงได้อันนั้นน่ารักมากอุ้ยคาปิบาร่า หน้ามึนมากชอบมาก ไหนมีอุ้ยมีอีกตัวด้วย มีดอกไม้ด้วยขอบคุณนะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้คาปิบาร่าหรือกระรอกอะหรืออะไรอันนี้คือบินได้เหรอ <laughs> น่ารักมากขอบคุณนะคะ ไม่มีจดหมายด้วยจดหมายพัดจะเก็บไปอ่านทุกอันเลยนะคะทุกคน อุ้ยมีรูปอ๋อเป็นดอกไม้ รถ มีอะไรอีก ฮึส มีคนให้คุกกี้คุกกี้กินแล้วด้วย นี่อันนี้ลูกพีชเย่ ดอกคุณทุกคนหาแบบดอกไม้มาน่ารักจังเลยอะ ฮึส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  อุ้ยเราทำกิฟต์เอาไว้มาแจกในคอนเสิร์ตน่ารักมากอันนี้คืออะไร โอ้ว้าย สวยมาก อุ้ยสวยอะ โลด ขอบคุณนะคะ วันนี้ถุงผ้าอุ้ยน่ารักอะทำเป็นแบบไอ้นี่ของพวกเราทั้ง7 คน น่ารักมาก ไปต่อ ฮึบ อุ้ยลูกพีชมาอีกแล้วอีกหนึ่งนี่ ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่คืออะไรอะ พั้นช์ โอ้ อุ้ยน่ารักมากมีชื่อพันด้วยที่ติดผม เลิศ เลิศอ่ะ อุ้ยมีกิฟต์ด้วยน่ารักมากแกะเลยใส่เลยจบ ฉันเป็นเด็กเลยอะ เลิศขอบคุณนะคะน่ารักมาก ไปกันต่อ เธอสิ่งนี้น่ารักมาก กล่องหน้าชั้น พัน แอนพันแอนพัน เลิศอ่ะ โอ้ยคุกกี้ โอ้ยนี่มีน่ารักมาก พวกเธอรู้ไหมว่าฉันกำลังต้องการสิ่งนี้ แกมันเลิศแกมันอ่านใจคนได้ อุ้ยสร้อยคงสร้อยคอฉ่ำมากว้ายเลิศมาก เลิศมาก ว้าย ว้ายเลิศโกนคุณแม่ สร้อยคอว้าย เลิศ เลิศ เลิศอะ Love you 3002 นะจ๊ะ ฮึบ ไปกันต่อนะคะทุกคน นี่เลโก้ อันนี้น้องแกะแล้วแน่เลย น้องพาน่าจะแกะไปแล้วแต่ฉันจะต่อนะจ๊ะ ขอบคุณมากพวกเธอ เธอทำให้ฉันมีอะไรทำ โอ้ยมีนี่คนให้หนังสือมาด้วย เบบี้ของมาม่า หนูมีแม่คนเดียว ชื่อจิ๋ว <laughs> มาได้ยินปะวะ เขาเอ้ยอันนี้น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ พันชอบหนังสือแบบนี้มาก เลิศอ่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยอันนี้มัวอันนี้เท่จัง ไม่น่ารักอะ เลิศ ขอบคุณนะคะ เนี่ยถุงของทุกคนเยอะมาก ฉันยังเก็บไว้หมดเลย <laughs> คือแม่นี่แบบฉันแกะไปแล้วอะไรเงี้ย นี่ <gasps> so cute เธอฉันมีสร้อยคอแบบนี้ด้วย แมทกันเลิศ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ใช้มันเห่าอุ้ย พัดลมหมอ เอ้า เปิดไงอ่ะ เปิดไงอ่ะ โอ้ย เอาไงลม ไหนลม เปิดไงวะ อ๋อกดที่จมูก อุ้ยเลิศมาก เหมาะกับไป sound check ที่สุด อุ้ยขอบคุณนะคะ น่ารักมาก เหมือนพวกเธอคิดมาแล้วอะว่าแบบฉันจะต้องเป็นคนขี้ร้อน พัดเป็นคนที่ขี้ร้อนมาก คือ โคตรขี้ร้อนเลยอะตั้งแต่เด็กจนโตอะจะต้องเปิดแอร์แบบเย็นๆนอนเลย เพราะไม่งั้นถ้าเหงื่อออกปุ๊บพันตื่นนอนไม่ได้ อู้ this one is so cute มีผมด้วยผมใครอะ เธอนี่คืออะไรอะ เนี่ย อันนี้น่ารักมากยาดมหมอ ยาดมหมอ อุ้ยยาดม เก๋มาก มีหน้าฉันด้วย คือมันเล็กกว่าการพกพามาก อุ้ยเลิศ มีคนถามว่าพัดพูดคำว่าเลิศไปแล้วกี่คำ ก็คนมันเลิศอะเราจะพูดคำว่าเลิศกี่คำก็ได้ มันเลิศ ฉันแกะครบทุกอันไหมนะครบ อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มีสลักชื่อด้วย PPUNCHP พัน นี่ โอ้เป็นที่ใส่แบบพวกแบบบงพวกบัตรอะไรอย่างงี้ปะอุ้ยน่ารักมากฉันไม่มีด้วยประเด็นอะ พวกเธอรู้ใจฉันมากว่าฉันต้องการอะไรในชีวิต อย่างเช่นยาดม มีอันไหนอีก มีอีกแก นี่ Happy birthday Happy อุ้ยนี่น่ารักมากอ่ะ ที่เขาตอบเป็นเลโก้ปะ Happy belated birthday to you wish you all the best always support you นะคะ ขอบคุณนะคะ so cute เลิศนะ มันเป็นดอกไม้ที่มันจะไม่มีวันเหี่ยวอะ so cool ไหนมีอะไรเอกมันมีอีก this one อู้อะไรอ่ะ เฮ้ย แกมีคนส่งดอกกุหลาบมาให้ น่ารักมากมันเป็นผ้า ย้อนหลังวาเลนไทน์เหรอจ๊ะ <laughs> น่ารักจัง เดี๋ยวนะ อันนี้คือมือปีศาจหรือว่าใบ แกแอบน่ากลัวอยู่นะ แต่น่ารักขอบคุณนะคะ ปึ๊บ นึงนะ แป๊บนึงนะ กางเกงฉันเป็นชุดนอนมาก อ่ะ กลับมาละ หมวก อุ้ย I punch you ด้วย น่ารักมาก แปลว่าฉันต่อยคุณ Yo what's up ลดขอบคุณนะคะ ต่อมาก็ต้องไป นั่นมันคนละต่อ นี่ แกะ อุ้ยอะไร What is this? โอ้เทียนหอมเหรอ อุ้ยเลิศ ฉันชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะมันแบบ อุ้ยหอมมากกลิ่นออกมาแล้วอะ อุ้ยกลิ่นเลิศมาก อุ้ย อุ้ยเลิศมาก ว้า ฉันสามารถแบบ นั่งดมสิ่งนี้ได้ทั้งวันอะ ขอบคุณนะคะอันนี้เลิศมาก มันเลิศทุกอัน ฉันหยุดพูดคำว่าเลิศไม่ได้ So cute เย้ใส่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  นี่มีอันนี้ด้วย พันชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะมันน่ารักอ่ะ ฮึบแกะ สวัสดีนะจุงอาเชคุณจุงอาเชน โอ้ อะไรอ่ะการ์ดเหรอ เลิศแน่นอนอยู่แล้วแล้วมันเลิศอยู่แล้ว อุ๊ย นึงนะ น้องติดอันนี้มา แรงมากนี่ ดองมาเป็นชาติ ก็ ไม่มีเวลามาแก่ไงเราแบบเราขอเวลาแบบพักตัวพักใจปล่อยใจไปเที่ยวนิดนึงอะไรอย่างงี้ แกะเลยดีกว่า Congratulations to Punch for Eve รูปฉันเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ในไลน์นะคะ หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักอ่ะ ขอบคุณนะครับ ฮึสฮึสหมดหรือยังนะมีอันนี้ตาเอียปะเนี่ย คิดแล้วนะอันนี้ตาเอียหรือเปล่า อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย อันนี้ปะเครื่องรางปะ ใช่ปะ อุ้ยน่ารักมากฉันจะไปแขวนกับกระเป๋า อันนี้เครื่องรางเรื่องความรักหรือเปล่าคะ <laughs> น่ารักอ่ะขอบคุณนะคะ เย้หมดหรือยังนะคือจริงอะมันมีแบบ ไอเนี้ย ป๊อปมาพี่จูเหงาใช่ปะ พี่จูเหงาใช่ปะ หนูรู้ ที่จริงอะมันมีอีตัวป๊อปมาหลายๆอันที่แบบว่าน้องพายแกะไปแล้วแหละ <laughs> ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยมีอีก อะไรอะ เป็นเด็กเป็นเล็กมาความรัก ใครเป็นเด็กหนู20แล้ว20เท่ากับโตแล้วจบ เธออันเนี้ยมี story เว้ยคือตอนแรกอะโอ้ยไม่ใช่ว่ะคนละตัว นี่ น้องมังกรนม เย้ หน้าเหมือนกันปะ <laughs> อะไรอะเราก็อินความลงความรักเหมือนกันแหละจ้ะ ฮัลโหลเจมินายทำไมทุกคนมาเถียงกันในนี้ล่ะคะ นี่ เธออันนี้น่ารักมากน้องหัวใหญ่อะ น้องหัวใหญ่มากแก แล้วหางกระจึงหนึ่ง เธอมันทุกคนมันมีน้องมังกรนมตัวหนึ่งคือ story เป็นอย่างนี้ เขาอะใส่กล่องสีชมพูเงาๆและแบบแบนๆให้เราใช่ปะ แล้วเราก็แบบไม่รู้คืออะไรตื่นเต้นมากพอเปิดมาปุ๊บก็เป็นหน้าน้องเนี่ยมังกรนมแต่น้องหน้าแบนมากคือตัวน้องแบบแบนอย่างเงี้ย แบนแบบนี้แล้วอะ คือฉันถ่ายรูปไปด้วยตลกมากคือซีนนั้นแบบ แปลกๆละ มีอะไรอีกนะ โอ้ เสื้อ เย้ ใส่ซ้อมเต้นแล้วได้ซ้อมเต้นแล้วหนึ่งขอบคุณครับ โอ้ยมีคนจริงๆอ่ะมีคนที่แบบเขียนอันนี้ให้พันที่แบบเป็นกระปุกใหญ่มากขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีคนแบบมานั่งพับดาวให้ฉันสรุปซื้อมา <laughs> ขอบคุณนะคะอันนี้พับจริงไหมเนี่ย แกไม่ได้ซื้อมาใช่ปะ แกต้องพับทุกดาวด้วยความสามารถของตัวเธอเอง แล้วฉันก็จะแกะอ่านทุกอัน โอ้ยน่ารักอ่ะหน้ามันดูตลกอ่ะหน้ามันตลกอ่ะอุ้ย อ๋อบีบได้ นี่ อุ้ยน่ารักมาก มีดอกกุหลาบอีกแล้วแกพวกแกให้ดอกไม้ฉันเก่งมาก อุ้ยเอาแบบนี้เป็นแบบเลโก้อุ้ยน่ารักอ่ะเธอฉันอยากได้แบบดอกกุหลาบ แบบ ที่เขาต่อเลโก้กันอ่ะคือฉันอยากเอามาต่อบ้าง ไม่ได้เอาให้ใครเอาให้ตัวเองจบ โอ้พีพันอุ้ยน่ารักมากดูว่าเป็นรูปต่อยด้วย เลิศมากพีพันช์ Now or never concert โอ้ยอยากกินของหวานอ่ะ อุ๊ยเก็บไปอ่านดีกว่า ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนอันไหนที่แบบว่าพันไม่ได้ออกมาให้อ่ะ ดูก็คือฉันเก็บไปแล้ว แล้วก็มีอันที่น้องพายแกะไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แบบน่ารักทุกอันเลย แล้วก็ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแหละ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวคอนเทนต์ลงรูปฉ่ำๆจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เตรียมตัวรับมือด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย